คันนี้ติดนะครับ แล้วเป็นปลาที่ไม่คิดว่าจะติดอีกแล้วครับปลาดุกนะครับ อันนี้ ดุกอุยนะครับ โอ้ ปลาช่อนครับ เอาสวยเนี่ยรอบนี้ อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับ ผมก็พามายามเบ็ดไว้นะครับ แต่เมื่อคืนผมใส่เบ็ดทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าเช้านี้ผมจะยามแต่ไม่เก็บเบ็ดนะครับ เพราะว่าผมจะไว้ยามต่อตอนเที่ยงครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ คันนี้ติดนะครับ แล้วเป็นปลาที่ไม่คิดว่าจะติดอีกแล้วครับ ปลานิลนะครับ ได้ปลานิลนะครับ ใช้ประมาณฝ่ามือได้อยู่ครับ น้ำลงแต่ก็ยังดีครับ อ่า มาแล้วครับตัวแรก ปลานิลครับ ปลานิลไซส์ฝ่ามือครับ โอ้ ปลานิลมากินเบ็ดตอนน้ำขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าพวกปลากระทิงไปไหนหมดนะครับ ครับ ตัวแรกครับปลานิล โอ้สวยอยู่ครับสวยอยู่ อันนี้ตึงมากเลยนะครับ ตึงจนผมคิดว่าน่าจะเป็นปลา โอ้จริงๆด้วยครับ เน่าเลย เน่าไหมเนี่ย ปลาไหลครับ โดนปลาไหลนะครับนี่ครับ ตัวแรกปลานิล ตัวที่สองปลาไหลครับ โอ้โห ได้ปลาไหลเลยครับ ไปทำอะไรกินเนี่ย <laughs> ตัวเดียวด้วย อันนี้ติดนะครับ ปลากดเหลืองครับ นานๆโดนทีนะครับ ปลากดเหลืองครับ ปลากดเหลือง โอ้ ถ้าเป็นปลากดเหลืองนี่ เนี่ย ปกติผมจะได้ปลากดครั้งไซส์นี่เลยครับ <laughs> แต่นี่คือปลากดเหลืองครับ เลยครับ ตัวที่สามครับ ตอนนี้ยังไม่เจอปลาซ้ำกันเลยนะครับ คันนี้โดนนะครับ เมื่อกี้มันดิ้นครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ อันนี้ ดุกอุยนะครับ โอ้ย ปลาดุกนี่ถือว่าโอเคเลยครับ ไปย่างนี่อร่อยมากเลยครับปลาดุก นี่คือ ผมไม่เก็บเบ็ดนะครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าได้ได้ไปสามตัวนะครับ ตอนนี้ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วครับ เมื่อเช้านี้ได้ปลานิล ปลาไหลแล้วก็ ปลากดนะครับนี่เพิ่มปลาดุกอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าอาจจะมีเพิ่มอีกนะครับ อ้าว เฮ้ยโดน โดนปลาขาวครับ โดนปลาขาวอีกแล้วครับ โอ้โห รู้สึกว่าปีนี้ผมโดนปลาขาวหลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ปลาขาวครับ โดนปลาขาวครับ แต่ตัวนี้ผมขอเก็บนะครับเดี๋ยวไม่พอทำกับข้าวครับ ปลาขาวครับปลาขาว โอ้ติดอย่างนี้นี่ไม่มีหลุดอ่ะ โอ้สุดยอดอ่ะ เก็บนะครับเก็บนะครับตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพอเดี๋ยวไม่พอทำกับข้าวครับ เสียนะครับ ปลานิลอีกแล้วครับ เอาแล้วได้ปลานิลสองตัวแล้วครับ ปลานิลครับ โอ้วันนี้ผมได้ปลานิลสองตัวเลยครับ โซนนี้นี่มีปลานิลเลยครับ ปลานิลนี่เป็นปลาที่กินเบ็ดลึกมากเลยครับ ปลานิลที่นี่นี่กลืนเบ็ดครับกลืนเบ็ด โอ้ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ อืม อันนี้นี่ไอจุดนี้นี่ตอนแรกได้ปลาดุกนะครับแล้วจะเห็นว่าน้ำนี่มันลงเร็วมากเลยนะครับ โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อนครับ โอ้ได้ปลาช่อนครับอืม ไม่คิดว่าจะได้ครับ ไอโซนนี้ทำไมถึงมีพวกปลานิลปลาช่อนปลาดุกเพราะว่า ไอโซนข้างหน้านี่คือมันเป็นเหมือน แอ่งครับเหมือนสระครับที่ น้ำเมยมันล้นมาแล้วมันเข้ามาครับ แล้วพอน้ำเมยลดปุ๊บไอตรงนี้ก็จะเป็นสระอยู่เหมือนเดิมครับแต่พอน้ำขึ้นนี่โอ้โห โอ้คิดถูกครับที่ไม่เก็บเบ็ดครับ คือ น้ำลงเร็วมากเลยครับ ดูเลยครับ ผมกลายเป็นปักเบ็ดไว้บนบกนะครับ ต้องย้ายครับต้องย้าย โอ้ ดีนะครับปลามันยังกินเบ็ดดีอยู่ ต้องย้ายไปโซนที่ได้พวกปลานิลปลาช่อนนะครับ เผื่อมันจะกินดีกว่าเดิม เผื่อจะได้เพิ่มอีก คันนี้มีปลาติดอยู่ตรงปลายนะครับ โอ้แก้มช้ำนะครับ แก้มช้ำตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห ตรงนี้นี่จุดที่ได้ปลาขาวนะครับ ตรงนี้ตอนแรกตรงนี้มีน้ำเต็มหมดเลยครับ ตอนนี้แห้งหมดแล้ว โหปลาแก้มช้ำครับ แก้มช้ำตัวเบ้อเร่อเลยครับ โหสุดยอดเลย โอ้ยน้ำลงก็กินดีเหมือนกันครับเนี่ย อือไม่คิดว่าจะกินดีขนาดนี้ โหสุดยอดครับสุดยอด <laughs> จังหวะ จังหวะนี้ อ้าวโดนแก้มช้ำอีกแล้วครับ คือ น้ำลงแต่ปลากินดีครับ งงมากเลย โอ้โห มินครับมิน จังหวะน้ำลงนะครับ แต่ปลากินเบ็ดดีครับ โอ้ยรุดรุด อ้าว ยังอยู่ ยังอยู่ครับ เคยไม่เล่นแล้วครับ อันนี้แก้มช้ำนะครับ แก้มช้ำอีกหนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่สำหรับแก้มช้ำแล้วนะครับ โอ้น้ำลงแต่ปลากินดีครับ แจ่มมากเลยครับ อ้าว ขนาดจุดนี้ยังได้ครับ ปลาชะโอนครับ โอ้สุดยอดเลยอะ น้ำลงครับแต่ปลากินดีมากเลยอะ โอ้เดี๋ยวย้ายที่ใส่ก่อน เดี๋ยวยามอีกหนึ่งรอบครับ รอบนี้นี่โอ้ได้ปลาสี่ห้าตัวเลยอะ อันนี้ติดนะครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไร ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อ๋อปลาชะโอนครับ โอ้สุดยอดเลยกลางวัน โอ้ยังแจ่ม ปลาชะโอนอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเหมือนฝนจะตกครับ โอ้แจ่มมากเลยอะ โอ้ได้ครับ ปลาชะโอนอีกหนึ่งตัวครับโหวันนี้ได้ปลาชะโอน สามตัวนะครับวันนี้ตัวที่สามครับปลาชะโอน เจ๋งมากเลยครับ ตัวกำลังสวยครับ โอ้ปลาชะโอนครับปลาชะโอน โอ้ได้ชะโอนอีกแล้วครับ โอ้สุดยอดเลย อันนี้ปลาชะโอนอีกหนึ่งตัวครับ ยิ่งเย็นยิ่งได้ปลาชะโอนครับเนี่ยดู โอ้กำลังทอดเลยครับปลาชะโอนครับปลาชะโอน อ่า ได้แล้วครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับไอตัวนี้ ต้องได้ทุกรอบครับ ปลากดคางน้อยครับ โหวันนี้นี่ถือว่ากินดีมากเลยครับวันนี้ ปลากดคางน้อยหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ายอดของวันนี้มันจะได้กี่ตัวนะครับ อ้าว ซึ่งอะไรเลย <laughs> ไม่โดนอะไรเลยครับ อ่าเอาละครับ โอ้โหสำหรับวันนี้นะครับ ได้ปลาเยอะมากเลยครับ ไซส์สวยๆนั่นเลยครับ ปลานิลเนี่ย ได้ปลานิลมาสองตัว ช่อนหนึ่งตัว ไหลหนึ่งตัว ปลาดุกหนึ่งตัว แก้มช้ำสองตัว ชะโอนอีก โอนสี่ตัวนะครับ กดหนึ่งตัวแล้วก็ ตัวนี้ครับ ไม่คิดว่าจะได้ครับ ปลาค้าวอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ค้าวนี่เป็นลูกปลาค้าวนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ วันนี้นี่เจ๋งมากเลยครับโอ้โลกว่าเกือบสองโลมั้งครับเนี่ย ไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีนึงครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ เจ๋งมากเลย เนื้อเนื้อเนื้อเออเอาละครับโอ้แกงตูน อีกแล้วครับพ่อครัวคนเดิม
คนเดิมครับ
ครูเจปรี
คนอื่นไม่มี
เป็นทั้งคนทำกับข้าวแล้วก็เป็นคนหาเพิ่ม <laughs> โอ้มาแล้วครับเมนูวันนี้แกงตูน ใส่ปลาครับ วันนี้เรากินนอกบ้านด้วยนะวันนี้
นี่ครับส่งเมนูนี้
อ่าปลาทอดเราทอดไม่หมดนะครับทอดหมดกินไม่หมดครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับ โอ้โห มีนี่ครับ แกง แกงทูนใส่ปลา แล้วก็ปลาทอดนะครับ ปลาผมนี่ได้เพิ่มมาเยอะเลยครับ จากคุณเจมส์ครับ <laughs> ตอนแรกนี่ได้มาก็เยอะอยู่แล้ว คุณเจมส์ไปหามาอีกก็ได้เยอะอีก กินคนเดียวไม่หมดครับ ทอดก็ทอดไม่หมดครับ ก็เลยทอดแค่ตัวใหญ่ๆพอครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ครับผม กินข้าวกันครับ